พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike Championship สองพันสิบแปด สนามที่ หนึ่ง นัดเปิดฤดูกาล ซึ่งจัดขึ้นที่ Thailand Circuit อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดยในปีนี้ ยามาฮ่าได้มีการส่งเสริมเยาวชนอายุไม่เกิน สิบหก ปี ลงทำการแข่งขันในรุ่นของ Yamaha อาร์ สิบห้า Thailand Challenge สองพันสิบแปด โดยใช้รถแข่ง YZF อาร์ สิบห้า ทั้งหมด สิบแปด คัน ลงทำการแข่งขันพร้อมกัน นี่คือ YZF อาร์ สิบห้า นะครับ รถ standard ที่ได้มีการปรับแต่งเพียงเล็กน้อย ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ถังน้ำมัน upside down หน้า ชุด fairing ตัวถัง รวมถึง swing arm วงล้อหน้าหลังและยาง สเตอร์หน้าหลังมีการปรับเปลี่ยนได้ครับ เพราะต้องมีการปรับอัตราทดนะครับให้รถสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น จุดเด่นของ YZF อาร์ สิบห้า ก็คือเรื่องของการมี upside down หน้าที่เหนือชั้นกว่าคู่แข่งขันในขณะนี้ ดิสเบรกหน้าแบบสองลูกสูบ และแน่นอนครับว่ารถแข่งต้องมีท่อไอเสียแบบท่อสูตร โช้คอัพหลังนะครับเปลี่ยนเป็นของ Öhlins แบบมีกระปุก sub tank นี่คือโช้คแก๊สที่ถือว่ามีประสิทธิภาพในการแข่งขันได้ดีพอสมควร พักเท้าแต่งนะครับเป็นอลูมิเนียม มีการใช้ยางรัดขาเบรกเอาไว้ ท่อสูตรใหม่ของโยชิมุระนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ปลายท่อคาร์บอนไฟเบอร์ และนี่ก็คือ YZF อาร์ สิบห้า รถแข่งที่ใช้แข่งขันในรุ่นของ Yamaha อาร์ สิบห้า Thailand Challenge สองพันสิบแปด ในปีนี้ พิธีการเริ่มต้นขึ้นโดยการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันของนักแข่งทุกคนนะครับ สิบแปด คนกับรถแข่ง สิบแปด คัน อายุไม่เกิน สิบหก ปี ดูสีหน้าครับว่าแต่ละคนนั้นอายุน้อยนิดครับ ทรงผมยังเป็นทรงเกรียนๆแบบนักเรียนทั่วๆไป นี่คือเยาวชนนักแข่งรุ่นใหม่ๆ ที่ยามาฮ่าได้มีการสร้างสรรค์พัฒนาขึ้นมาป้อนเข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์ในอนาคต ผลการ qualify ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเป็นของหมายเลขเก้า สุทธิพจน์พัชรีธร อันดับสอง หมายเลขสิบสอง ครับ สวพลนินหงส์ และอันดับที่สี่เป็นของภาสกรแสนหลวง ทั้งสามคันมีเวลา qualify แตกต่างกันพอสมควรทีเดียวครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับในรุ่นของ Yamaha อาร์ สิบห้า Thailand Challenge สองพันสิบแปด ในสนามแรกปีนี้ ภาพนี้สวยงามมากครับ ในรอบแรกนั้นรถแข่งทุกคันยังคู่คี่สูสีเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่าแข่งไปแล้วปรากฏว่ามีเพียงสองคันเท่านั้นที่คู่คี่อย่างมากในการแข่งขันก็คือหมายเลขเก้าและสิบสอง โดยสุทธิพจน์พัชรีธรนะครับทำเวลานั้นได้ดีกว่า ขณะที่สวพลนินหงเองก็พยายามจะไล่เข้ามา แต่ไล่ไม่เข้าครับ สุดท้ายสุทธิพจน์ก็สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างงดงามในสนามแรกนี้ สรุปผลการแข่งขันอันดับที่สามเป็นของภาสกรแสนหลวงทำเวลาตามหลังอันดับที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดวินาที อันดับสองเป็นของสวพลนินหงจากทีม K Sport นะครับในปีนี้คุณเจี๊ยบเจ้าของทีมก็มุ่งมั่นเต็มที่ครับ อันดับหนึ่งหมายเลขเก้าสุทธิพจน์พัชรีธรจากทีม Yamaha Racing Boy ไอ อาร์ ซี ดี ไอ ดี Smart Sport Motul จูนบอสชื่อยาวมากครับ อันดับที่ หนึ่ง ของสนามนี้ และนี่ก็คือภาพหมู่ของทั้ง สาม คนนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม ในสนามแรกของการแข่งขัน Yamaha อาร์ สิบห้า Thailand Challenge อายุไม่เกิน สิบหก ปี รุ่นต่อมาเป็นรุ่นใหญ่สุด อาร์ ทู เอ็ม Superbike หนึ่งพัน Professional เอส บี วัน แข่งทั้งหมด สิบเจ็ด รอบด้วยกัน qualify ที่ หนึ่ง ก็คืออนุชานาคเจริญศรี YZF อาร์ วัน อันดับ สอง เป็นของทิติพงศ์วโรกร แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อันดับ สาม เป็นของชัยวิชิตนิสกุล อันดับ สี่ หมายเลข สอง สุภทัยเช่มทรัพย์ ในนามสังกัดใหม่ล่าสุดกับ YZF อาร์ วัน และอันดับที่ ห้า เป็นของอนนท์สังวานหมายเลข สาม ในรุ่นนี้เป็นการปะทะกันระหว่าง สอง ค่ายยักษ์ใหญ่ก็คือ Yamaha กับ Kawasaki ค่ายละ สี่ คันด้วยกันครับ ทั้งหมดรวมแล้ว แปด คัน ออกสตาร์ทไปแล้วครับ นี่คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่สุด หนึ่งพัน ซีซี Superbike เอส บี วัน อนุชานาคเจริญศรีออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนำที่ หนึ่ง ออกมาจากโค้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นการแข่งขันที่ขับเคี่ยวกันระหว่าง อดีตนักแข่ง โมโต้ทู นะครับ ก็คือทิติพงศ์วโรกร กับเจ้าซุปอนุชานั่นเอง จากเวลา qualify สังเกตดูจะเห็นว่าอนุชานั้นทำเวลาได้ดีกว่าทิติพงศ์วโรกร แต่ว่าการแข่งขันนั้นมีผลัดกันขึ้นผลัดกันลงครับ อนุชาสามารถไล่จี้จะเสียบแซงซ้ายแซงขวาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จสักที และในช่วงท้ายนะครับมาพลาดที่โค้งหนึ่งมีรถแข่งนอกรอบขวางอยู่รวมถึงปัญหาเรื่องของยางเล็กน้อย สุดท้ายติ๊งโน้ตทิติพงศ์วโรกรก็สามารถเข้าเส้นชัยคว้าแชมป์ครองได้อย่างงดงามในสนามแรกตามมาด้วยเจ้าซุปอนุชานาคเจริญศรีนับเป็นการเปิดเกมการแข่งขันรุ่นซุปเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี Professional เอส บี วัน อย่างตื่นเต้นครับ สรุปผลการแข่งขันในสนามนี้ก็คืออันดับ สาม นะครับชัยวิชิตนิสกุลคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ อันดับ สอง เป็นของอนุชานาคเจริญศรี Yamaha YZF อาร์ วัน และแชมป์สนามแรกนี้ก็คือทิติพงศ์วโรกร อดีตนักแข่งรุ่นโมโต้ทูสนามหน้ามันแน่ๆครับ และในช่วงนี้มาฟังการสัมภาษณ์ของคุณธีรพงศ์โอภาสกรกุล ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของ Yamaha ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ปีนี้เรามีนโยบายหลายอย่างที่เพิ่มขึ้น เรามีความชัดเจนในเรื่องนโยบายมอเตอร์สปอร์ต ยามาฮ่ามีเป้าหมายคือเป็นผู้นำเกี่ยวกับ sport image มอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทย เรามีเป้าหมายชั้นนำที่จะพาทีมทุกทีมที่เป็นยามาฮ่ารวมไปถึงนักแข่งทุกคนที่อยู่ในครอบครัวยามาฮ่าให้ได้ตามฝันหรือพัฒนาขึ้นนะครับ ทุกท่านเห็นสนามแรกของ Thailand Circuit ท่านจะจะพบว่า เกือบจะครึ่งหนึ่งของที่นี่หรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของที่นี่จะเป็นเต็มไปด้วยทีมงานยามาฮ่าเต็มไปด้วยทีมอิสระเต็มไปด้วยนักแข่งในสังกัดของยามาฮ่าที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่เราเริ่มพัฒนา ตัวนักแข่งอายุ สิบหก ขึ้นมาหนึ่งกลุ่มรวมไปถึงนักแข่งอายุ สิบหก สามารถเข้าไปแข่งขันกับรุ่นพี่อายุ ยี่สิบ ด้วยในรุ่น อาร์ สาม นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ Yamaha Thailand Challenge เป็นสองโปรแกรมที่เราจัดขึ้นในปีนี้ เราจะเห็นดาวเด่นเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ก็ ปีนี้ปีที่แล้วคุณอนุชานาคเจริญศรีเป็นท่านเดียวนะครับปีนี้เรา ผม เราได้ เลื่อนทางคุณอานนท์สังวานจากแชมป์ Super Stock เอส ที หนึ่ง นะครับขึ้นมาซุป เอส บี หนึ่ง นะครับ คุณอานนท์สังวานจะติดปัญหานิดนึงว่าการปรับตัวรถรุ่นนี้ยังไม่เหมาะยังไม่ดีนะครับก็คงต้องใช้เวลานะ วันนี้ก็มีปัญหาที่ การ setting นะครับซึ่งเพราะว่าเนื่องจาก ที่ผ่านมาการ setting ไม่ได้ประโยชน์หลายวันมานะครับก็ทำให้เป็นปัญหาในการ ทำเวลา คุณอนุชานาคเจริญศรีซุปได้พยายามอย่างเต็มที่นะครับก็ เรามั่นใจนะครับว่าซุป โดยภาพทุกท่านได้เห็นนะครับว่าเขาพยายามในทุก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 โค้งทุกๆรอบนะครับอย่างดีที่สุดนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องพัฒนาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องยางซึ่งเราต้องหาทางแก้ไขเรื่องนี้ ปีนี้ยังมีเก้าสนามปีนี้เป็นสนามแรกอีกแปดสนามที่เหลือเรามีความมั่นใจอย่างมากนะครับทีมเรามีทักษะความรู้เรื่อง เอส บี หนึ่ง มากขึ้นนะกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วลึกๆคือเรามั่นใจเรื่องเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ชุดใหม่ที่เราทำขึ้นมานะครับมีนักแข่งแม้กระทั่งช่างช่างทุกคนเอ่ยปากพึงพอใจชุดนี้แต่สนามนี้ยังไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ชุดนี้ออกมาให้เห็นนะครับเราเจอกันสนามหน้าในกลางเดือนหน้าที่สนามบุรีรัมย์ บี อาร์ ซี นะครับ
ได้ฟังกันอย่างนี้แล้วสนามหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ อาร์ ทู เอ็ม Thailand Superbike Championship สองพันสิบแปด สนามที่สอง เอาละครับเวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วพบกับผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องกล่าวลากันไปก่อนสวัสดีครับ